สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Oska Bob นะครับก็ผมในเกมมาเตอร์ตองเกนนะครับในเซิร์ฟเวอร์ 643 นะก็ในวันนี้นะครับผมก็เป็นวันที่ 1 แล้วนะครับแล้วก็มีอัศวินขับเคลื่อนเข้ามาให้สุ่มแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นนะผมขอทำการสุ่มตัวม่วงก่อนละกันนะ มีทั้งหมด 11 ใบนะครับเดี๋ยวผมขอกด 10 รอบ 1 ครั้ง โอเคเดี๋ยวเรามี 14 ตัวเลยนะ ไปสุ่มเอาทะเลก่อนละกันนะ ไปครับ10 ใบ ล้างเกลือก่อนครับผม 643 โอสเทนจานี้ ข้ามเลยแล้วกัน โอ้โหกระตุกอย่างงี้ สีม่วงสีม่วงอีกแล้ว ก่อนที่จะมีผู้บาดเจ็บมากขึ้นต้องกำจัดภัยพิบัติให้สิ้น เป็นซามูไรว่ะ ม่วงสี่จะรั่วเลย น่าจะได้อีกนะครับ ปึ๊บ ไป โห ขนาดม่วงยังเกลือเลย ไปหนึ่ง อ๋อเดี๋ยวมีการันตีสีทองเลยนี่หว่าพอได้ลุ้นอยู่มั้ง สอง ก็อดีนี้ถ้าสมมุติว่าสุ่มไม่ได้ขึ้นมาก็ งอมครับผมบอกเลยเพราะว่า ต้องเอาไปลงไอดีหลักแล้วนะเพราะว่าตัวดำเนี่ย มัน <laughs> ราคาเอาเรื่องนะครับ มา ไป สีทองเลยพี่ชาย มา โลสุดท้ายครับ ยังสีฟ้าอยู่นะถือว่าล้างเกลือแล้วกัน โอ้แต่สีม่วงออกสี มา โอ้ กี่โลดี ขอแค่ออกลูกแก้วมาโอเคเลยนะครับโลที่โลหนึ่งนะครับผมโลแรก ไม่ออกไม่เป็นไรโลที่สองครับ โอสเทนจอนนี่ ก็ยังเป็นสีม่วงอยู่นะโลที่สอง โลที่สาม ไปไปไปโลที่สี่ โอสเทนจานี่ โอ้ยอย่าเป็นหินพัฒนาเลยขอร้องเถอะ โลที่ห้าครับ มา อุ๊ยกระตุก อ๋อไม่มีเนาะโอเค โอ้ยโลที่หกมาครับ อุ๊ยกระตุก สีทองโอ้โหแล้วเป็นหินพัฒนา <laughs> สงสัย เละแล้วครับ40โลโอเคมีละรุ่นที่โลที่120อีกรอบนึงนะ ไปไงเราก็ต้องไปกันต่อครับ โลที่70ครับ มีลุ้นหรือเปล่า โลที่80โลที่90โลที่100ฮะ ไม่ได้เลย โอ้โห <laughs> นะครับผมกลับมาตอนเวลา9โมงนะต้องบอกตรงนะครับว่าคลิปที่ลงไปนะครับเป็นคลิปที่ ผมไม่ได้เสียงซึมหรืออะไรนะแต่ว่าผมเพิ่งตื่นนะแต่ตอนนี้โคตรซึมเลยคือแบบมันซึมไม่ออกนะครับแล้วตอนนี้ก็คือต้องบอกเลยว่า คือแทบอยากเลิกตรงๆนะครับก็ต้องขอบคุณน้องๆนะที่ ยังติดตามคลิปผมต่อไปอยู่นะครับก็ ในเมื่อมีน้อง <laughs> ในเมื่อมีน้องมาอยากดูคลิปนะครับผมก็จะจัดให้เหมือนเดิมนะครับก็จะอยู่กันไปจนผมไม่ว่างนะประมาณนั้นเพราะว่า ของผมเปิดเทอมมหาลัยช่วงสิงหานะครับก็อาจจะ เบรกช่วงกรกฎาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะติดสอบอะไรอย่างงี้นะครับก็ช่วงนี้ก็ได้อีกประมาณเดือนนึงนะครับเดือนครึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็โอเคในเมื่อเราไม่มีม้านะครับเราก็จะมารีวิวม้าของน้องๆที่ได้สุ่มไปนะครับก็ณตอนนี้นะครับผมสุ่มไปทั้งหมด100ใบแล้วนะแล้วก็ เดี๋ยวจะมีแจกตัวดำอีก10ใบนะครับผมแล้วก็มีให้ผมซื้ออีก36ใบนะก็คือผมยังไม่ซื้อสักใบเลยนะก็ถ้าเกิดออกมาใน150โลเนี่ยก็ถือว่าโคตรจะโชคดีนะครับแล้วก็ คือผมเฉดงบมาลงเซิร์ฟนี้ไม่ได้นะเพราะว่าเซิร์ฟหลักเนี่ยมันก็สุ่มไม่ออกเหมือนกันนะครับทำให้ ผมเนี่ยกดไปเอาจริงสำหรับผมกดไป3แพ็คนะ109 209 349ก็ได้ตัวดำมาแค่10ใบโอ้โหคือแบบตอนนี้ใครยังขาดตัวดำอีก10ใบนะจะถึงจะได้การันตีอ่ะ ก็เลยกลายเป็นว่าไม่สามารถเฉดงบมาลงในเซิร์ฟนี้ได้เลยจริงๆนะครับ150 roll เนี่ยถ้าไม่ออกก็คือหนักนะครับบอกตรงแต่ว่าถึงยังไงเราก็ยังมีวอลกิวให้ลุ้น แบบผมจะไม่ถึงผมจะแบบไม่ได้เป็น top ในเซิร์ฟเวอร์นะครับแต่ก็ยังสามารถรีวิวดีน้องๆในเซิร์ฟเวอร์ได้อยู่นะประมาณนี้แล้วกันนะครับก็มาดูนะครับผมว่าตอนนี้มีใครสุ่มไปแล้วบ้างนะครับเริ่มจากพี่นอนนะก็แน่นอนครับว่าพี่ชายผมสุ่มไปแล้วนะครับ ก็ เหมือนจะ ออก120 roll ว่าพี่ชายก็โชคดีมากเลยนะครับนึงนะเดี๋ยวขอดูก่อน <laughs> พี่อัดคลิปอยู่นะน้องชายก็ไปนั่งซึมมานะครับสุ่มไม่ออกนะเว้ยคือ นั่นแหละ2 ID อ่ะไม่ออกสัก ID เลยนะครับเดี๋ยว ID หลักเดี๋ยวผมลงหลังจากคลิปนี้แล้วกันก็เอาจริงอะผมอัด ID หลักก่อนนะแล้วค่อยมาอัด ID 643นะซึ่ง 643 <laughs> น่าจะงอมกว่าคลิป 636 อีกนะ ส่วนพี่นอนเขาเหมือนจะออกไปที่ กิโลว่ะเหมือน120ป่ะเอ้ย80ใบออกอ่ะ คือแค่120ใบอ่ะหาหินอีก1ก้อนอ่ะก็ได้มาแล้วนะผมยังไม่ได้เลยนะครับก็อิจฉาพี่เขาอยู่นะแต่ว่าเดี๋ยวมาดูนะครับว่า อัศวินไดไนท์เนี่ยมันเก่งขนาดไหนนะครับโอเคมาลุยกันเลยนะครับ ก็ผมเปิดก่อนนะเป็นทาซึมากินะครับผมเปิดมาก่อนซึ่งเขาสามารถตายเกิดได้ทั้งหมด4รอบนะจ้งไปก่อนนะครับผมจากโซนิกนะแล้วฟุยไคเคียเตะเข้าไปครับที่5 target 1.3 ล้านนะครับโอเคแล้วโดนโอ้คุณฟู8บาทเข้ามา14ล้านโอ้โห แล้วตีเข้าไปครับผม 10,000 damage นะตีไม่เข้านะครับผมแล้วอาชูราคาบูโตะต่อยชกหน้าไหมครับ 69,000 จากนั้นเริ่ม turn ที่2ครับผมฟูยุไคเคียเตะเข้าไปที่อัศวินไดไนท์ฮะแล้วเขาปาดกลับมา2อ้าวไม่รู้ไฟใช้ <laughs> พี่ชายเขาใส่เป็นตัวอินดี้นะวง 9,500 ครับแล้วตีมาได้เข้าไปครับใส่ ไดไนท์นะ 69,000 นะครับ แล้วฟูยุไคเคียเตะเข้าไปครับใส่อัศวินนะครับผม 14,000 นะจากนั้นก็ตีธรรมดาเข้ามาครับโอ้สงสัยจะแย่แล้วนะ เดี๋ยวขอ ตีธรรมดาไปก่อนรอม้ามันตายเกิดนะครับผมก็จะได้ดูว่าประสิทธิภาพมันเก่งขนาดไหนนะครับ โอเคต่อยไป100,000นะครับแล้วฟูยุไคเคียเตะเข้าไปที่ม้าฮะแดม 18,000 ตายหรือยังมา โอ้โห12 ล้านครับ แล้วเบมเข้าไปครับ 15,000 ดวงต่อย92,000ครับจากนั้นอัศวินครับตีธรรมดาเข้ามานะแล้วเดี๋ยวรอดูนะครับผมว่าการตายเกิดกลับมาเนี่ยมันจะขี้โกงขนาดไหนนะครับอาชูราโมโต้ต่อย คืนไปครับ 77,000 กลับมาแล้วมีการกลับมาป่านครับผม21 ล้านโอ้โห โคตรแรง <laughs> ไม่ไหวนะครับก็ หนักมากคือผมไม่มีเนี่ยหนักมากเนี่ย <laughs> นี่กำลังลงอยู่น้องชาย เอ้ยเราได้ส่งมาพี่ขอดูหน่อย นะเราเหมือนจะไม่ออกเหมือนพี่ป่ะ ไม่ออกเหมือนกันเลยน้องชาย ก็ <laughs> ไม่ลงคลิปมา2วันนะครับนี่ล่าสุดเพิ่งลง646ไปนะก็ ID โดนแบนนะครับลง646ไปเนี่ยลงไปพี่สร้างไปประมาณ8 ID มั้ง จะเอา ID ไปขายพี่กิกกี้นะก็ไม่ไหวนะครับโดนไป โดนแบนไป อ๋อน้องชาย Galaxy Impact โอเคนาโอมิเดี๋ยวดูนะครับว่าตอนนี้มีใครสุ่มบ้างนะ เพื่อนผมเนี่ย วัยหนุ่มสุ่มมาแล้วนะครับอ่ะลุยเลยดีกว่านะครับ โอเค สงสัยโดนซุยริวเก็บก่อนนะ จังหวะนี้ตรงตายนี่คือย่ง แบม2.2 ล้านครับแถวหน้าแล้วแถวหลังมาที่ อ่ะครับผมโอเคครับเรามารีวิวซุยริวนะ ไม่ไหวนะครับแล้วก็ ซายเอยุกิครับมาครับ ก็โอ้โหผมว่าผมไม่เล่นอีกแล้วอะ เคียวอะคิสเตร้องเพลงมาครับผมแล้วตังตายนี่คือโย่งครับอาวุธ3ดาวฮะแบม4ล้านแล้วโย่งแถวหลังมาครับ18ล้านนะไม่ต้องพึ่งอัศวินนะครับแต่อัศวินโดนสะท้อนตายไปนะ ก็ สุดๆนะครับ โอเค ก็ มีใครจัดอีกเอ่ยอุ้ยพี่ Google ได้ ซอมบี้แมนมาแล้วนะครับเป็นตัว buff ความเร็วนะ ก็โอ้โหของทองพี่แกสุดจริงวะ ของทองโคตรเยอะ แล้วเหมือน คุณแมวสามนะครับผม ก็ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มีใครอีกเอ่ยโอ้ยบาน X17 เล่นเหมือนผมเลยวะเกลือใช่ไหมน้องมันเกลือเว้ยพี่กระสุนไม่ออก โอ้โหหนักมาก มาดูคนใน top ดีกว่านะผมมีใครบ้างนะก็พี่นอนนะครับผมสุ่มไปแล้วนะแล้วก็หลอดคับลักนะครับผมสุ่มมาแล้วนะครับเป็น part อะไรเอ่ยดูกันเป็น part หนึ่งโอ้โหเยอะไปเป้า อ๋อเป็นพี่เวียดนามนะครับผมจัดไปที่ part หนึ่งอยู่นะโอเคก็พลังขึ้นมาโด่งจัดเลยนะครับพี่ชายแล้วก็อันดับ4เป็นคุณวัยหนุ่มนะเพิ่งตีไปนะครับโดนดองดองเข้าไปนะ อันดับ5เป็นเดคูริวนะครับผมยังไม่ได้จัดนะครับผมเหมือนพี่แกยังไม่ตื่นหรือเปล่าใช่ยังไม่ตื่นนะครับต่อไปเป็นหลอดบัคนะครับยังไม่ได้สุ่มนะครับ ก็หลอดคุจิก็สุ่มมาแล้วนะครับโอเคซาเอยุกินะฮะโดนซุยเรียววุฒ3ดาวไปนะโอเคฟิล์มก็เหมือนจะสุ่มได้แล้วป่ะถ้าจำไม่ผิด โอเคอันนี้เป็น คนจีนนะครับ ก็ลองใครคนเดียว ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาสุ่มกันไปหมดยังนะ อ๋อคุณเว ไดฟูกุลองไดฟูกุดีกว่าไดฟูกุก็ตัวไม่ธรรมดาเนี่ยมาลองดูดีกว่านะครับ มาฮะทัตสึมากิครับฟูยุไคฮะ อ้าวโฟนิกเปิดไปก่อนนะ150,000นะครับแล้วฟูยุไคเคลียร์เตะเข้าไป6 target รับ530,000นะติดสนามพลังไป6ตัวแล้วอัศวินรอปับปับปับแดม7.8 ล้านครับจากนั้นก็ระเบิดปืนจากกวนยิงเข้ามาที่6 target ครับอาวุธ3ดาวได้201,000แล้วฟูบุกิครับโดนระเบิด แดมเข้ามาครับ1.4 ล้านโอ้โห <laughs> แรงไงเป้า จากนั้นก็ตีธรรมดาเข้ามาครับผมจากโกเคสึนะตีธรรมดาเข้ามาจากบอมนะครับจากนั้นก็อุ๊ยโอเคบอมตายก่อนนะ อาชูราโมโตต่อยสวนขึ้นไปครับ700,000นะแล้ว ทัสึมากิฟูยุไคครับเคียเตะเข้าไปเบี้ยม 450,000 ครับจากนั้นก็ อัศวินครับปบเบี้ยม 1,900,000 นะครับ จากนั้น โอเคก็กดข้ามไปแล้วกันนะคืออัศวินปัดแรงมากนะครับผมคือด้วยความที่ผมเนี่ยไม่ได้เล่นอัศวินคู่อัศวินนะทำให้บอกตรงนะครับว่ามันไม่สุดนะครับทำให้มันปาดกันไม่มันนะครับ โอเค ก็ พี่แกเปิดตัวสักทีนะครับ <laughs> หลังจากที่ปิดเล่น4ตัวมานานนะครับโอเคก็อีกสักคนหนึ่งแล้วกันนะ เป็นหลอดคูจิแล้วกันผมทีม meta อันดับ1นะครับตอนนี้มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงครับเป็นคอโบรอสด้วยนะแล้วก็ โอ้ my god โอ้ นี่นะทีม meta นะยังไม่ได้รีวิวไอตัวใหม่เลยไออัศวินเลยโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมก็ <laughs> ไม่มีอะไรทำนะก็เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ